ข้อความจากซานันดาหรือเยซู วิญญาณที่รักของฉัน ฉันคือซานันดาหรือเยซู และฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคนในวันนี้ จากเรือยานของฉัน ชื่อเรือยานกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งหยุดนิ่งอยู่รอบโลกเป็นเวลาหลายเดือนเพื่อรอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงของคุณ มนุษยชาติได้แสดงความกังวลว่าทำไมมิติที่3หรือว่าเมทริกซ์ยังคงมีอยู่ วิญญาณที่รักของฉัน เหตุผลที่มันยังมีชีวิตเพราะคุณเชื่อในภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดย Entity มืด หรือว่าพวก Dark Entity ความทรงจำทั้งหมดของคุณถูกลบ หรือว่าคุณโดนปิดต่อมไพเนียล คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง ซึ่งความจำเสื่อมชั่วคราวในชั่วขณะนั้น ผู้ซึ่งจำต้นกำเนิดชีวิตในอดีตและอื่นๆของคุณไม่ได้ ให้คุณหยุดเชื่อว่าภาพลวงตาที่บังคับใช้นั้นมีจริง มิฉะนั้นคุณจะเสริมความแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นต่อไป คุณที่ตื่นขึ้นหรือคนที่ตื่นขึ้น เริ่มสังเกตเห็นว่าพวกเขาเหมือนดูหนังหรือเล่นละครในที่สุด พวกเขาจะออกจากเมทริกซ์และการวิวัฒนาการไปสู่ขั้นต่อไปของการวิวัฒนาการเพื่อเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมนุษย์ในหลากหลายมิติและเคลื่อนไปสู่มิติที่สูงขึ้น ความเป็นจริงนี้ที่คุณอยู่มานาน มันจำเป็นต้องหยุดอยู่ มิฉะนั้นความผิดพลาดเดิมๆก็อาจเกิดขึ้นได้อีกครั้ง เช่น การไว้วางใจผู้นำที่พวกเขาห่วงใยต่อมนุษยชาติ ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง และไม่ต้องคาดหวังที่จะได้รับการช่วยเหลือ หรือตำหนิผู้อื่นสำหรับความโชคร้ายของคุณเอง คุณเป็นมากกว่าแค่ร่างกาย คุณเป็นจิตวิญญาณที่มีจิตวิญญาณ คุณกำลังใช้เรือยานมนุษย์เป็นพาหนะในการเคลื่อนย้าย Entity มืดหรือ Dark Entity เพื่อโน้มน้าวคุณด้วยกลอุบายและเกมของพวกเขา ให้เชื่อว่าความเป็นจริงที่คุณเห็นว่าเป็นความจริง พวกเขาได้สร้างโฮโลแกรมเป็นโลกโฮโลแกรมให้มนุษยชาติทำตามบทที่พวกเขาวางแผนเอาไว้ พลังแห่งการรักษาจากจักรวาลกำลังเปิดเผยการหลอกลวงและแสดงความจริงให้คุณเห็น เราทราบดีว่ากระบวนการการวิวัฒนาการของอารยธรรมนี้มันช้ามากและเราเข้าใจถึงความหงุดหงิดของคุณ หลายท่านเหนื่อยมากและพร้อมที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไป มันกำลังจะเกิดขึ้น ให้คุณอดทนอีกนิด ไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงกระบวนการการอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ มันต้องเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เฉพาะในสถานการณ์ที่รุนแรงเท่านั้นเราถึงจะสามารถเข้าไปแทรกแซงได้ ทุกสิ่งที่เป็นตัวแทนของโลกเก่าของมิติที่3จะถูกทิ้งร้างไว้เบื้องหลังและล่มสลาย คุณไม่สามารถสร้างโลกใบใหม่บนโลกเก่านี้ได้ ขั้นตอนแรกคุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากโลกเก่ามิติที่3โดยการไม่ยอมรับมันอีกต่อไป คุณจะประหลาดใจมากกว่าสภาพแวดล้อมและคนรอบข้างเปลี่ยนไปอย่างไรและเหตุการณ์ที่มีความสุขจะเข้ามาในชีวิตของคุณแทน โปรดจำไว้ว่าวิญญาณอันเป็นที่รักของฉัน โปรดจำเอาไว้ โปรดจำวิญญาณอันเป็นที่รักของฉันไว้ แสงดึงดูดแสงได้มากกว่า และความรักดึงดูดความรักมากขึ้น เราเป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่เคยแยกจากกันด้วยเวลาหรือพื้นที่ เราทุกคนล้วนเป็นหนึ่งเดียวที่มีสติสัมปชัญญะ ขอบคุณช่องสากล Universal ส่งพระพรและความรักมากมาย มีศรัทธาในการเปลี่ยนแปลง จากซานันดาหรือเยซู ผ่านเอลีนาเวลาเกรส โดย Boos Day